ครับช่อง mark_pumpkin นะครับวันนี้ไปรีวิวเบย์เบลด EP 5 นะครับ EP นี้มีบีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่ออกมาช้าเพราะแม่บอกให้อาบมานะครับ แล้วก็ตอนนี้บีเลือกตัวอยู่นะครับ ก็EP นี้จะเป็น EP แนะนำ combo ของซิลกับวิสาลอตด้วยนะครับ ตอนนี้อีบีกำลังเลือกตัวอยู่นะครับ แล้วก็ บีมีดันเดฟอยู่ใน deck ด้วยนะครับ ตอนนี้บีได้เอาทุกตัวออกมาแล้วนะครับ ด้วยความเกรงกลัว ตอนนี้บีได้ใช้คาร์บอดากูนคาร์บอโตโตดรากูน เฮ้ย เฮ้ยนะครับ หน้าสยองขวัญของเขาได้กลับมาประกาศสักดาอีกครั้งสำนักชิโรโบชิเพลงดาบดาราที่3ใบหน้าสยองขวัญพอเถอะครับมา Ready set 3 2 1 go ไปดูโอ้โห
Three, two, one, go.
air hit นะครับ โอ้โห air hit แบบแปลกๆเลยนะครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ กระเด็นออกมาจากสนามที่จริงกระเด็นออกมาจากสนามมันก็ฟาวอยู่แล้วนะครับ 3 2 1 go เมื่อกี้บีหมุนผิดบ้านนะครับ 3 2 1 go Golem Rock Golem Rock ไปเลย
Three, two, one, go.
Golem Rock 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 ไอ้เจ้านี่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  ไม่นะ Golem Rock โดนดูดหมุน แล้วก็เป็น Golem Rock แพ้ แต่ว่าผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ คือ เราจะมาแนะนำ combo Wizard Rod กันเลยนะครับ ตัวแรกที่ Wizard Rod เจอก็โอเคนะครับ เราเอา Golem Rock ไว้ดีนะครับ ไว้หน้าเจอค่ะได้ประกาศสักดาแล้วนะครับ แล้วก็ บีไม่ได้เปลี่ยนที่ชุด ซึ่งใช้ที่ชุดหมุน โอ้โหบีใช้ที่ชุดหมุนผิดได้ทำไมบีต้องเปลี่ยนที่ชุดนะครับบีต้องเปลี่ยนที่ชุด ตอนนี้บีได้เลือกด้านแบบของซูชิ จะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้ดูเป็นขวัญตา
ให้ไม่เห็น
Extreme Dash 3 2 1 go การเล่นเจอเล็บล็อกโอ้โอ้โอ้
Extreme Dash Draconic Strike.
เกมจบเร็วกว่าที่คิดนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตัวต่อไปผมใช้วิสาดรอดเหมือนเดิมนะครับ ที่จริงวิสาดรอดมันแพ้ทางฟินิกวิงนะครับ แต่ว่า ใบหน้าสยองขวัญได้ประกาศสักดากันอีกรอบกับเลออนเครส three ใช้ที่ชุดหมุนซ้ายเหรอ ไม่ three
Two,
2 1
one, go.
go ที่สุดคุณหมากับเลออนเคสได้ประกาศสักดากันอีกรอบ วิสาดรถวิสาดรถวิสาดรถได้ทำการทำให้เลออนเคสเสียสมดุล เรียบร้อยครับ สมชื่อเลออนเลยครับกำแพงเหล็ก ไม่รู้มันคือกำแพงเหล็กจริงหรือเปล่านะครับ
จบสนามจบสนาม
ก็ไม่รู้ว่าจริงไหมนะครับ แต่ว่า silverwolf ก็ Ratchet Pursuit Dark แล้วก็บิด ดิสบอลนะครับ เจอกับ Hell Hammer 3 ใบหน้าสยองขวัญ 3 2 1 go Hell Hammer Hammer Smash อันนี้ผมพูดเองนะครับ มันไม่มีจริง ตอนนี้ Hell Hammer ได้ทำการเสียศูนย์เหมือนเลออนเคสเมื่อกี้แล้วนะครับ โดน silverwolf ตีไม่กี่ทีก็เสียศูนย์แทนที่จะเป็นฝ่ายกด ปรากฏ Hell Hammer เสียศูนย์เองซะงั้น ตอนนี้ Hell Hammer ยึดจุดศูนย์กลาง แล้ว silverwolf ก็วิ่งอยู่รอบๆ พอ Hell Hammer แพ้ทางศึกยืดเยื้อ silverwolf ก็เลยเป็นฝ่ายชนะ โอเคนะครับ ตัวต่อไปแล้วก็ใช้วิสาล็อตตัวอันนี้เลยนะครับ ผมแนะนำ combo ไปหรือยังไม่รู้นะครับ Silverwolf stock combo นะครับ Ready set
3, 2, 1, go.
3 1 Go shoot วิสาดรถซิลฟิสเบส
What the?
ซิกมา ซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอยยา เจ้าวูฟกับวิสาดรถได้โชว์การหมุนที่ช้าเหลือเกิน ออกมาให้เราได้ Unbelievable กันอีกรอบ ส่วนก็เสียศูนย์กันไปแล้วนะครับกับวิสาดรถและวิสาดรถก็เป็นฝ่ายชนะ แม้แต่ stock combo วิสาดร้อนยังชนะเลย ตอนนี้หมีได้ทำการเลือกตัว เอาเพอร์ซิอุสดราร์ออกมาใช้แข่ง ซึ่งเพอร์ซิอุสดาร์ก็ต้องเจอรานบัตเตอร์ที่กากที่สุดใน deck ของผมนะครับ นี่คือ combo ที่ผมใช้แล้วกากที่สุดใน deck นะครับ ส่วนเพอร์ซิอุสดาร์ก็ stock combo เลยครับใบหน้าสยองขวัญได้หายไปแล้วครับใบหน้าสยองขวัญกลับมาเลย Ready set 3 2 1 go shoot วีนะครับได้ทำการเพอร์ซิอุสดาร์ซึ่งแน่นอนใครแพ้
3, 2, 1, go.
รู้อยู่แล้วดันบัตเตอร์แพ้ เพราะผมทำให้ดันบัตเตอร์มันบ๊วยเป็นพิเศษ แน่นอนมันแพ้ ไม่ใช่ดันบัตเตอร์ที่แนะนำ combo ไปในคลิปแนะนำนะครับ มันในคลิปแนะนำมันดีกว่านี้นะครับ <laughs> เอาละนะ ต่อไป ฉันก็ต้องใช้ ตอนนี้บีกำลังเลือกอยู่นะครับ ระหว่างนั้นเราจะมาบอกเทคนิคการถ่ายทำคลิปนะครับ คือต้องใช้ขาตั้งที่สูงเป็นพิเศษ ซึ่งผมซื้อเตี้ยก็เลยเอาหนังสือมาลองนะครับ โอเค จังหวะนี้บีได้เลือกใช้ Shelter Drake นะครับ Shelter Drake แล้วเปลี่ยนที่ชุดเป็นที่ชุด Phoenix Wing นะครับ
เออเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้ว
โอเค ไม่เปลี่ยนแล้วแต่เปลี่ยนข้างใส่แทนนะครับ ไม่รู้มันต่างกันยังไงนะครับ Ready set
Three, two, one, go.
3 2 1 go ยูนิคอร์นผมออกไปเองเลยนะคะ โอเคครับ ผมก็เสียแต้มไปฟรีๆนะครับ เอ้ย ลืมไปก่อนอื่นช่วยพิมพ์ว่า Extreme Dash เพื่อเป็นการเช็คชื่อว่าดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับ บีเลือกมา
เห็นเยอะ
Shelter Drake และยูนิคอร์นนะครับ ขอโทษทีนะครับที่ไม่ได้ถ่ายรอบแรกที่ยูนิคอร์นออกไปเองเพราะว่าแม่พอนะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มานะครับ Ready set อ๋อ น่าจะถ่ายแล้วมั้งครับ 3 2 1 go โอ้ Shelter Drake Extreme Dash มาครับ โอ้ยูนิคอร์น Extreme Dash ครับ แน่นอนว่าถ้ายูนิคอร์น dash ไม่โดนแบบนั้นยูนิคอร์นก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้แน่นอนครับ บิดดอทบิดดอทที่จริงแล้วก็ลงง่ายเหมือนกันนะเนี่ย อีกครั้งกับฟุตซีเรียลบอลฟุตซีเรียลบอลฉบับเฮลแฮมเมอร์ซึ่ง
เชลตเด็ก
combo กับที่สุด ไม่ใช่ combo ที่แนะนำไปในคลิปนู้นนะครับ คลิปนู้นดีกว่านี้เยอะ 3 2 1 go shoot โอ้หมุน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  Hammer Smash แล้วก็แพ้แน่นอนครับ เพราะว่ามันกากที่สุดใน deck ผม ไม่ใช่ดาบัตเตอร์กากกว่าครับ ตู้มแพ้ ต่อไปผมก็ใช้สายเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งซิวไม่น่าใช่สายเคาน์เตอร์ซิวน่าจะเป็นสายปัดผ่านมากกว่านะครับ มานะครับ Ready set 3 2 1 go เจอ Shelter Drake ครับ ใช้ตัวเดิมเลย โอเค ซิวชน Shelter Drake บอก ฉันไม่เป็นไรเลยเนาะ ซิวบอก นี่ฉันไม่ได้ปัดผ่านไปเลยเนาะ Shelter Drake บอก นี่ฉันไม่ได้ยึดจุดศูนย์กลางเลยเนาะ ดูสิครับซิลขัดไม่ให้ Shelter Drake ยึดจุดศูนย์กลางอะครับ ตอนนี้ Shelter Drake ก็เสียศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ
ยึดแล้ว
ถึงจะยึดได้ก็เถอะ
เสียศูนย์ถึงก็ถือว่าดีแล้วแหละ
ส่วนซิลก็ยังไม่เสียศูนย์ไม่สะทกสะท้านกับการโจมตีเลยครับ แล้วก็ยึดจุดศูนย์กลางเรียบร้อย แล้วก็อีกอย่างนะครับ ซิลหมุนได้อีกนานเลยนะครับ ความสามารถของดิสบอลนอกจากจะเล่นได้เก่งแล้วยังสามารถเอามาหมุนต่อเวลาแพ้ได้อีกนะครับ Ready set คราวนี้ผมก็ใช้ Golem Rock นะครับ Three two one go
Go.
โอเคโกเลมล็อกกับเชลเตอร์เด็กโกเลมล็อกกับเชลเตอร์เด็กตัวใหม่ทั้งคู่ตัวใหม่ทั้งคู่แต่เชลเตอร์เด็กนี่คือ โอเคสต็อกตัวใหม่ทั้งคู่ที่ไปซื้อที่ไอคอนสยามด้วยกัน คือส่วนไม่มีใครยึดจุดศูนย์กลางได้นะครับ แต่เหมือนไอตัวโกเลมล็อกที่ combo ผมเนี่ยมันจะเก่งกว่านะครับ แต่ว่าช่างเถอะครับยังไงเชลเตอร์เด็กมันก็ดีนะครับ แต่เชลเตอร์เด็กสีแดงก็ถ้าใครได้ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ แล้วอย่างใครนับแต้มช่วยบอกด้วยนะครับเพราะนี้ไม่ได้นับแต้ม บีจ้า เลือกเบเบดใช้เชลเตอร์เด็กเหรอจ๊ะ ฉันใช้วิซาร์รอด
เจ้าเด็กครับ
คามินาริชิเอรุสุด 3 2 1 go อามินาริจิเอรุนะครับอามินาริใส่บิดดอทนะครับแบ็คเชลก็ใส่บิดบอทเชลเตอร์กวนโอยก็ใส่บิดดอทนะครับ
One go.
เชลเตอร์เด็กไม่ยึดจุดศูนย์กลางเลยครับเพราะว่าวิสารอตก็ใจยึดเหมือนกันครับแย่งกันจุดศูนย์กลางนะครับแต่เป็น และแน่นอนว่าถ้าเชลเตอร์เรียบร้อยครับ เชลเตอร์เด็กจ๋าทำไมนายไม่เคยชนะฉันเลยนะ ตัวต่อไปฉันก็ได้ใช้ ตอนนี้บีไปเลือกตัวครับเดี๋ยวขอ บีเลือกวิซาร์ดแอโร่นะครับส่วนผมนั้นเลือก ยูนิคอร์นสติงนะครับ
9 7
เฮ้ย Ready set 3 2 1 go shoot attack ได้เปรียบ stamina ต้องพยายามอย่าให้มันเป็นศึกยืดเยื้อแต่ถ้าเป็นศึกยืดเยื้อแบบนี้ก็แสดงว่า Attack ต้องแพ้นะครับที่จริงยูนิคอร์นเป็น balance แต่ผมชุดแบบ Attack มันก็เลยแพ้ศึกยืดเยื้อครับ วิสาดแอโร่นะครับ ได้ข่าวว่าวิสาดนะแพ้ล็อตจริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ บีได้ทำการเลือกตัวนะครับ เขียนเชีย combo ในการ์ตูนเลยนะครับ Impact Drake ตัวนั้นนะครับ
3 2
3 2 1 go ก็คือ Impact Drake ในการ์ตูนของญี่ปุ่นนะครับ เพราะตอนนี้มัน combo นั้นยังไม่มานะครับ แต่เป็น Impact Drake combo ที่ใส่ Shelter Drake สีเขียวนะครับ ใครเคยดูก็น่าจะรู้จัก ซึ่งแน่นอนว่า ทำไมมันจากยางที่เอาไว้โจมตีทำไมยางมันเอาไว้ป้องกันแทนล่ะ มันยางมันดูนิ่มขึ้นด้วยนะ
ใช่ ยังนิ่มขึ้น
ตัวต่อมานะครับ ก็คือคิมสันกาลูล่า160 Under Needle กับ Impact โตโตมั้ง คือตัวอะไรกันแน่ เอ้ย บีโชว์อีกที
อืม
โอเค เป็นบิดเฮกซ่าลัชเชตของตัวอะไรไม่รู้ โอ้ได้โชว์สักดากันอีกครั้งกับความน่ากลัว ซึ่ง
การแข่งนี้การแข่งสุดท้ายได้ไหม
ก็มาแล้วครับกับ การแข่งนี้จะเป็นการแข่งสุดท้ายนะครับ ที่จริงบีมี ฟินิกวิงของฟูจิไทม์ชิปด้วยนะครับฟูจิโนไทม์ชิปครับ
ไม่
แต่ว่าบีไม่ได้ใช้เพราะว่า combo กะเกินไป Ready set 3 2 1 go shoot ยูนิคอร์นแดชไม่โดนแบบนี้ก็แปลว่าฝ่ายที่ชนะจะเป็นดราน
วันก
เวฟจะโชว์สิ่งที่มองไม่เห็น ให้ไม่เห็นยิ่งไปอีก โอเคไม่เห็นเลย ไม่เห็น เฮ้ยดานเวฟอยู่ไหนอะไม่เห็นเลย นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายบีอีกรอบหนึ่งได้ไหมจะเอา Impact Deck ทดลองแบบนี้หน่อย จะเป็น
ก็ได้
Impact Deck ลัชเชตของ ดานเบฟแล้วก็ บิดเป็นบิดดอทนะคะ สู้กับวิซาร์ดรอด
อืม
combo เดิม
3 2 1 go.
3 2 1 go shoot เป็น free ball นะคะไม่ใช่บอลวิซาร์ดรอด160 free ball Impact Toto Deck ได้ทำการยึดจุดศูนย์กลาง ยังไม่ยึดเลย ตีแรงใช้ได้นะเนี่ย combo นี้ แต่มันสู้วิซาร์ดรอดไม่ได้หรอกวิซาร์ดรอดซิลวิสเบส ก็บอกแล้วไงว่าขอโทษ จบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ช่อง mark_pumpkin ด้วยนะครับ และหน้าคนนี้ bye bye